และนี่คือโฉมหน้าผู้โชคดีทองล้านที่ 11 ที่ได้เป็นเศรษฐีทองล้านคนใหม่
อย่างแรกก็คงไปปลดหนี้ก่อนครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือก็นำไปลงทุนทำตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะครับผม
ทองล้านได้พลิกชีวิตคนหนึ่งคน ได้ต่อยอดสร้างอาชีพ สานฝันให้เป็นจริง โค้งสุดท้ายจับล้านครั้งต่อไป 26 ตุลาคมนี้ หากคุณอยากเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป รีบส่งฝา CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซ มาที่ตู้ปน2บางปะกง ฉะเชิงเทรา24130 หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ 873 คุณวุฒิถนอมสัตว์จากจังหวัดจันทบุรี
บาวแดง
แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกันกับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี3
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
วันนี้คุณดูยิ้มสดใส
นี่
อุ้ย
สงสัยเขาจะชอบผม
อะไรอ่ะ
ดูยิ้มยิ้มให้ผมใหญ่เลย
โห
ดูดิ
อุ้ย
ชอบผมเลยเนี่ยดูดิ
อุ้ย
ยิ้มใหญ่เลย
เดี๋ยวนะที่น้องเขายิ้มเนี่ยนะ
ก็ชอบคนตลกใช่ไหมดู
ไม่คุณจะเข้าใจผิดเพราะดูปากเนี่ยเขาเนี่ยชอบคนตลก
เอาไหม แล้วเขา
แต่เขาไม่ได้ชอบคนบ้านะคะคุณชนะ
บ้าตรงไหนดูตลก
คุณหันไปดูในกล้องดิให้คุณผู้ชมดูสิว่าทรงนี้คือบ้าไหมคะ
ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส
โอ้โหยิ้มมากไปก็บ้านะคะคุณ
อุ้ย หน้าเหี่ยวหมด
คุณเนี่ย ยิ้มแบบนี้ให้น้องเขาแล้วคุณก็ฝันกลางวันว่าน้องเขามีใจให้คุณคิดมากเพราะว่าฝัน
นะ เอาเหรอ แหมก็อยากให้คนรอบข้างเราสนุกไง
เข้าใจได้แต่ว่าเรื่องนี้คุณต้องทำความเข้าใจเพราะ
ยังไง
CARABAODANG เขาจับจริงแจกจริงแจกต่อเนื่องยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ
ครับ แจกไปแล้วตั้งหลายคันแล้วที่สำคัญวันนี้ก็แจกอีกนะครับกับมอไซค์ลาย Limited Edition คันที่874แหมมอเตอร์ไซค์คันนี้จะเป็นของใครนะแล้วที่ส่งมาเนี่ยเขาทำถูกกติกากันหรือเปล่าเพราะหลายคนที่ดูเราอยู่ยังงงและสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ฝา CARABAODANG ฝาคาราบาวคันโซมันต้องทำยังไงถึงจะถูกต้องตามกติกาเอางี้ไปดูพร้อมๆกันเลยว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีรวมไปถึงทบทวนกติกากันด้วยครับ
ไปเลย
พร้อมแล้วก็โกยเล
เย้เอาเลย
ย พี่น้องช่วยกันโกยเลยครับ
จะเป็นผู้โชคดีจังหวัดไหนภาคอะไรทำอาชีพอะไรจะได้รู้กันแล้วค่ะ
อ้าวและคุณกรมกำลังหาผู้โชคดีอยู่ได้หรือยังลุ้นกันเล
เฮ้ย เอาจะจับแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย ได้ผู้โชคดีแล้วครับ
เย้
ผู้โชคดีก็คือคุณพิษณุ บุญใจวงศ์จากจังหวัดลำปาง
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์200 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่ตู้ปณ2บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา24130 หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 22 พฤศจิกายน 2567